สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Thaiban Kho Bon Channel นะครับ เมื่อเช้าลืมเอากล้องถ่ายรูปไป มาดูผลงานกันนะครับว่าได้กี่ตัว ตัวนี้อยู่สะพานปทุมหนึ่งนะครับ มีทั้งปลาหนังแล้วก็ปลาเกล็ด ปลาเกล็ดก็พวกกระมังตะโกบ ปลาหนังก็สังกวาดสายยู ลองนับแต้มคร่าวๆดูเมื่อเช้า ยี่สิบสองตัว สองสอง เดี๋ยวจะไปแนะนำเหยื่ออีกทีหนึ่ง เย็นนี้ รอติดตามผลงานอีกทีครับ ว่าจะมาตกปลาที่สะพานปทุมหนึ่ง มาถึงปุ๊บ ฝนปล่อยๆมาเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศอีกทีก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาดูกันว่าจะเจอปลาหรือเจอฝน เดี๋ยวดูบรรยากาศกัน สวัสดีครับ เมื่อกี้เหมือนทำท่าว่าฝนจะตกนะครับ ตอนนี้ถึงจะตกก็ต้องมาลองแล้วล่ะ ลองดูว่าจะเป็นไง ดูบรรยากาศรอบๆข้างครับเป็นไงเนี่ยเรือกำลังมา
มาดูเหยื่อกันนะครับ ของตอนเย็นนะครับที่หลอกมาเป็นเหยื่อตัวนี้นะครับผมของแปดแก้วครับผม ส่วนตัวที่เป็นไฮไลท์ของงานนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย คือตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็คือมันหมูนะครับ ส่วนเหยื่อของเมื่อเช้านะครับ เราใช้เป็นสูตรหนึ่งผงชูรสนะครับผม แล้วก็เกี่ยวด้วยมันหมูนะครับ ปกติเราจะใช้เม็ดโฟมนะครับ แต่ของเมื่อเช้าที่เราได้มา ยี่สิบสอง ตัวเนี่ย เราเกี่ยวด้วยมันหมูทั้งหมดเลย ในส่วนของมันหมูนะครับ เราหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หมักไว้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย ค่อยเอามาใช้งานนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
แต้มแรกครับ ไปซื้อของกลับมา นี่นะครับ ตะโกกไซส์สวยครับตัวนี้ น่าจะมีสักสามขีดหรือสี่ขีดได้
มาดูกันนะครับ ปลาที่เราได้มาเมื่อเช้า เราจะทำเมนูอะไรกันดี
ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเอาเกล็ดออกนะครับ แล้วก็จะทำเป็นปลาแดดเดียวเอาไปทอด มาดูขั้นตอนการหมัก กับข้าวอันแสนอร่อยของเรากันดีกว่า เริ่มจากกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลยเยอะๆ เนี่ยมาดูกัน เนี่ยเป็นพวกปลาตะโกก เป็นพวกเอ่อกระมังนะ ปลากระมัง ที่มันจะมีก้างเยอะ เราจะหั่นแบะ ตอนแรกมันจะเป็นตัวอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะหั่นแบะออก เอาไส้เอานี่มันออก แล้วก็จะหั่นบั้งไว้ เวลาทอดมันจะได้กรอบๆ